สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พาเจ๊จงมา ตามหารางวัลที่หนึ่งที่วัดผาซ่อนแก้วครับผม
ดึงตัวใดน้อครับเจจง สิบสองล้านแบ่งเจนกนำในเด้อครับ หลังจากที่เสี่ยงดวงเสร็จแล้วก็เดิน ตรงลงมาชมความงดงาม ความมหัศจรรย์ทางด้านพุทธศิลป์นะครับ พระเจ้าห้าพระองค์ สวยงามมากครับเพื่อนๆ หลังจากที่ทำบุญเสร็จเราก็ลงมาชมวิวทิวทัศน์แล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ วันนี้ก็แดดไม่ร้อนมากเท่าไหร่ครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ผู้คนก็ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ มีหลายจุดให้เดินเที่ยวชมนะครับ ทั้งบรรยากาศด้านล่าง ที่เป็นสวนหย่อมน้ำตกนะครับ สวยงามมากจริงๆ
วิวสวยมากครับเพื่อนๆ
จากนั้นก็ไปไหว้สักการะองค์พระธาตุนะครับ ซึ่งเป็นอีกที่หนึ่งที่สวยงามมากๆครับ โดยเฉพาะพื้นกระเบื้องนะครับ ใครเดินผ่านนี่เป็นต้องหยุดถ่ายรูปเซลฟี่เก็บไว้นะครับ ก็จะขึ้นไปด้านบนเพื่อสักการะองค์พระธาตุนะครับ น่าเสียดายมากครับเพื่อนๆที่ไม่ได้วางแผนล่วงหน้าว่าจะมาไหว้สักการะนะครับ ไม่งั้นจะถือโอกาสลางานสัก สองสาม วัน เพื่อมา เที่ยวพักผ่อนให้ ชุ่มฉ่ำหัวใจชาร์จแบตให้หัวใจ แล้วค่อยกลับไปสู้งานกันต่อนะครับเพื่อนๆ ผมก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับ ส่วนแฟนน่าจะมา สองสาม รอบ เจ๊จงก็มาเป็นครั้งแรกเหมือนกัน ก็มีโอกาสที่หยุดตรงกันอีก แล้วก็วันหยุดยาวๆนะครับ จะหาโอกาสมาไหว้สักการะ แล้วก็พักผ่อนสัก สองสาม วันนะ อาจจะเป็นช่วงฤดูหน้าหนาวนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศมันสวยงามมากจริงๆ เห็นแล้วอยากจะลางานล่วงหน้าไว้สัก สองสาม วันเลยทีเดียว
ตามมาซื้อถึงภูทับเบิกส่องหวยเด็ดเจ๊จงครับหนึ่งแปด
พี่จงจะเหลือจังหวัด
งวดนี้
เล่นๆนะ
เจ๊จงพารวยเจ๊นกหวยเด็ดครับผม เก้าศูนย์สองสองหนึ่งแปดที่ไหนอั้นเจ้ามือที่ไหนกลัวขี้หดตดหายใจไม่ถึงสองหนึ่งแปดเจ๊จง <laughs> ตามซื้อถึงภูทับเบิก